สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ Farmer Boy อีกแล้วครับกาเดี๋ยว อ่า คลิปนี้นะครับ อ่าสิต่อจากแท้งน้ำแล้วครับเฮ็ดแท้งน้ำอยู่ช่วงนี้ กามื้อวานนี้เพิ่นเอาแท้งน้ำกับ พวกหินพวกทรายไปส่งแล้วเด้อครับ แต่ปรากฏว่ารถติด ก็ใช้เวลาหลายมื้อ เอ้ย เว้าผิดครับ หลายชั่วโมงอยู่กว่าสิเอาขึ้นได้ สองสามชั่วโมงพู้นล่ะครับก็ตอนนี้ก็ อันหินทรายก็อยู่พู้นแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ Farmer Boy ก็สิเอานี่ครับ เอา อิฐบล็อกกับอ่า โครงลวดนี่ครับ โครงเหล็กนี่ไป ไว้หม้องที่จะเฮ็ดแท้งน้ำแล้วครับ เพื่อที่จะไปเสริมเฮ็ดฐานของแท้งน้ำให้มันแน่นๆแหน่ เดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่าครับ นี่แหละครับ สภาพถนน เมื่อวานนี้ก็ มา รถมาส่งของก็มาติดอยู่นี่แหละครับ เล่นซะเละเบิดเลยเบิ่งครับ นาวาร่าคาลิเบอร์บรรทุกอิฐมา สี่สิบก้อน สิพอสิบืนขึ้นไปได้บ่ครับ แต่ว่ามันก็แห้งเบิดแล้วล่ะครับ โอเคครับ ขึ้นมาได้อยู่ เดี๋ยวต่อไปก็ <coughs> เอาอิฐลงไว้ก่อนครับ ครับพี่น้องก็ ขนอิฐกับอัน โครงลวดลงไว้แล้วเด้อครับก็ เดี๋ยว ว่าสิกลับบ้านเอาไปกินข้าวเที่ยงก่อนครับ เดี๋ยวบ่ายสิเอารถไถออกมาอันมาดันอัน หน้าดินหม้องนี้ออกครับหม้องจุดนี้แหละ อัน มันนี่ครับ ขนาด รถไถเปล่าๆมาเหยียบมันยังทรุดลงเลยครับหน้าดินมันอ่อนครับ ฝนตกต่อเนื่องมาหลายมื้อ กะว่าสิเอาหน้าดินหม้องนี้ละออกครับหม้องจุดที่จะตั้งแท่งไงครับ แล้วก็ ให้มันถึงพื้นดินแข็งแล้วก็จั่งสิก่อ ฐานไว้ครับ เมื่อวานนี่ก็ เล่นกันเละเทะเลยครับ อันรถมาส่งของติดครับ ก็ตอนนี้ก็เอาอิฐบล็อกครับ อันพวก โครงลวดลงไว้แล้วครับ เดี๋ยว กลับไปเอารถไถก่อนครับ จั่งกลับมาพบกันอีกครั้งครับ ครับผมกลับมาพบ Farmer Boy อีกแล้วครับกะเดี๋ยวไอ้วิดีโอนี่กะต่อจากมื้อเช้านี่นะครับกะมื้อเช้านี่เอาอิฐบล็อกกับเอ่อเหล็กโครงสร้างมาไว้แล้วกะเดี๋ยวบ่ายนี่กะเอารถมาครับมาดันนาดินที่เป็นทรายออกครับที่มันเละออกกะให้ถึงดินแข็งครับเพื่อที่จะไอเทปูนไว้มืออื่นครับเทพื้นไว้มืออื่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับกันนี้ครับดินมันยังแบบนิ่มๆอยู่ครับกันนี้แหละครับเดี๋ยวจะตั้งแท่งตรงนี้จะเทเอ่อพื้นหมองนี้ก็เตรียมอิฐบล็อกเตรียมเหล็กโครงสร้างมาไว้แล้วหินกับทรายก็อยู่พุ่นครับก็ถ้าบ่ดันออกนี่ตั้งแท่งขึ้นนี่ตั้งแท่งน้ำขึ้นนี่สุดแท้ๆครับก็เลยเดี๋ยวดันหนาดินมองนี้ออกก่อนครับไปเบิ่งกันเลยครับก็ลึกไปพอสมควรแล้วเด้อครับประมาณสามสิบเส้นพุ่นละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเอาดันนารูปเอาครับเพื่อให้มันเรียบ ครับผมก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้แล้วครับก็ลึกลงกับพอสมควรประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนพุ่นละครับก็ถึงพื้นดินแข็งแน่แล้วครับ ดีกว่าเก่าหลายครับก็เดี๋ยวจังไดมื้ออื่นจังสิมาอันเทพื้นครับ เทพื้นไว้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ Farmer Boy ขอลาเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเทพื้นต่อครับก็จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Farmer Boy เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ